ปากแข็งแล้วหนึ่ง
ปากแข็งนั่นหนึ่ง
ดูปากหนูนะคะดูปากนัชชานะคะ
นี่ไม่ใช่เขาบอกปากแข็งไม่บอกว่ารักพี่
ไม่ใช่
ใช่เขาบอกว่ารักพี่ไม่รักพี่ที่ปากแข็งอ่ะ
ไม่ใช่
ล่าสุด FC ให้พี่จอยกับธัญญาร่วมมือกันแหละ
เฮ้ย
อ๋อสัมพันธมิตรสัมพันธไมตรีใช่ไหม
ส่วนอย่าง
จัดการเด็กปากแข็ง
โอ้ไม่ได้
แล้วในเงินเรามีสเปคไหมชอบแบบไหน
อ่ะ ผมอยู่ด้วยแล้วมีความสุขผมก็ดีใจแล้ว
คำพูดดูแหม
เออเขาคำพูดเดียวกันเราจะได้เป็นแฟนกันไง
ไม่ บัว หนูมันเคยได้ตกลงหนูจะตกตัวยังไม่ตกลงเพราะมันเป็นแฟนกัน
แป๊บนะครับ
ไฮยา HYA 89พี่มันไม่ขึ้น
ขอเสียงหน่อยนะครับ
โอ้ยสอกถึงนา เจ็บเจ็บหูบอกว่ามันเจ็บนี่เฮ้ย
ใครสนใจนะครับผมปักหมุดไว้นะครับ
ปักหมุดแอดไลน์
เต้นหน่อยเต้นหน่อยไม่ต้องยืนนะขอเสียงหน่อยนะครับ
ขอดนตรีมาค่ะดนตรีมา โอ้ยอย่ามาจ้า